คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงสาระไม่มีแต่เสียงหัวเราะมีแน่นอนระวังคุณอาจจะโต๊ะกระจายกับความสวยของผู้เข้าประกวดผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าร้อยปีควรใช้จิตวิญญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การประกวด Miss Beproud นะครับผมและชีต้านะครับขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะจ๊ะสำหรับปีนี้นะครับมีผู้เข้าประกวดถึงสักครู่นะฮะ สามคนเท่านั้นจ้ะแต่ไม่รอช้าครับไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับ หมายเลขหนึ่งสนุกสนุกเกอร์อายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก ห้าสิบห้า เธอคนนี้มาพร้อมกับสันจมูกที่สวยละมุนเป็นธรรมชาติที่ถูกรังสรรค์ด้วยมือหมอมาร์คจาก Beproud Clinic ทำให้สาวเนิร์ดคนนี้ดูมั่นใจสวยเป็นตัวของตัวเองจริงๆหมายเลขสองเม เมลิสาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด น้ำหนัก ห้าสิบห้า สาวสายห้าที่มีสายตาชวนหลงไหลอย่างตาสองชั้นกรีดยาวแผ่มินิทำให้เธอคนนี้สวยมั่นใจเลิศเชิดได้ทุกสถานการณ์ หมายเลขสามแพตตี้แพทริเซียอายุ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนัก หกสิบสาม เธอคนนี้มาพร้อมกับความมั่นใจเพราะมีปากที่สวยละมุนจากคุณหมออาร์มและมีคางที่เรียวสวยจากคุณหมอปอนทำให้เธอคนนี้มั่นใจกล้าแสดงออกจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือสามสาวงามจาก Miss Beproud ในปีนี้จ้า
왜 그래요? ทำไมคุณถึงมาทำศัลยกรรมที่ Beproud หนึ่งเด้
คุณกรรมการฮีเขาถามมาว่าทำไมพวกคุณถึงเลือกมาทำศัลยกรรมที่ Beproud Clinic ครับ คุณมีเวลาสามวินาทีด้วยกันในการตอบคำถามเชิญครับผม
บวมน้อยหายไวไม่ต้องพักฟื้น Beproud เท่านั้นค่ะ
สวยมั่นใจเทคนิคเฉพาะ Beproud Clinic เท่านั้นค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
หมดเวลาครับ
ยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะกำลังจะบอกเลยว่าฝีเย็บของเขาเนี่ยดีคางเนี่ยดูเรียวสวยเป๊ะมากก็จะบอกแค่เนี้ยเฮ้ย
และผู้ชนะในวันนี้ได้แก่ หมายเลข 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 ผมให้ใครมากกว่าใครไม่ได้หรอกครับเพราะว่าทุกคนสวยหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปากคางทุกคนสวยมากครับเหมาะสมกับมง Miss Beproud มากๆเลยครับดังนั้นทุกคนคือ Miss Beproud ของผมครับตบมือสิครับรออะไรครับ
หนึ่งสองสามสวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะห้าสี่สามสอง <laughs> Be proud of yourself นะครับผมและชีต้านะครับผมยิน เฮ้ยทำให้เธอคนนี้มั่นใจและกล้าแสดงออกจนถึงทุกวันนี้เอาใหม่นะครับ น้ำหนัก ห้าสิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สาวที่เล่นที่ เอ้ย ขี้เล่น พูดผิดนะฮะ สาวเดิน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  พี่เมย์ผลักแยกออกมามาเดิน เริ่ม
มาทำศัลยกรรมที่ Beproud
หมดเวลาครับ
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
หมดเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับเนี่ย
อีดอก
<laughs> ตอนตอนไหนอะตอน
แรงกว่านี้
เออ
เดี๋ยวก็จะเอามือไว้ ก็จะเอามือไว้ยังไงก่อน
สามสอง
หมดเวลาครับ
คือไม่ได้หรอกกูว่า
หมดเวลาครับ
กูไม่